ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนหนุ่มสาวถึง 2 ถึง 10 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณเป็นคนวัย 45 ขึ้นไปที่ยังต้องทำงานหนัก พักผ่อนน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วผนวกเข้ากับการที่คุณมีความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย บางคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายนะครับ บางคนตื่นมาตอนกลางคืนนะครับ มาเข้าห้องน้ำแล้วบางทีกลับเข้าไปนอนก็กว่าจะนอนก็ยากกว่าเดิมนะครับ ทั้งหมดนี้อาจจะทำให้ร่างกายของคุณมีความเครียดมากขึ้น หงุดหงิดง่ายขึ้นนะครับ คนวัยนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคต่างๆ ได้ง่ายกว่าคนวัยหนุ่มวัยสาวนะครับ ได้แก่โรคอะไรบ้าง โรคมะเร็งนะครับ หลายๆ คนกลัวก็จะเริ่มมีการเจอมากขึ้นในวัยที่สูงอายุมากขึ้นนี้นะครับ รวมถึงโรคเรื้อรังอย่างเช่นพวกกลุ่มโรค NCD นะครับ ที่ไม่ติดต่อนะ แต่ว่าเป็นเรื้อรังอย่างเช่นโรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจนะครับ ที่สำคัญนะครับ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันก็จะอ่อนแอลงตามวัยที่เพิ่มขึ้นด้วย ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนหนุ่มสาวถึง 2 ถึง 10 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นต้องหันกลับมาดูแลภูมิต้านทานนะครับ เพราะภูมิต้านทานที่แข็งแรงคือวัคซีนที่สำคัญที่สุดครับ อย่างแรกเลยเรื่องของการออกกำลังกาย ผมแนะนำเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเดินเร็วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะวิ่งนะครับ ก็สามารถทำได้แต่ก็ยังไม่ต้องหนักจนเกินไปในช่วงแรกนะครับ หรือจะเป็นว่ายน้ำก็ได้นะครับ ลองหากิจกรรมที่มันไม่หนักจนเกินไปนะครับ พวกนี้จะช่วยเรื่องของการกำจัดความเครียดในขณะเดียวกัน กระตุ้นกล้ามเนื้อ แล้วก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานได้ดีด้วยนะครับ เริ่มต้นอาจจะวันเว้นวันดูก่อนก็ได้นะครับ แต่เน้นเบาๆไว้ก่อน ยังไม่ต้องหนักเกินไป เพราะไม่งั้นคุณจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากทำต่อนะครับ อย่างที่2นะครับ อันนี้จะเน้นเรื่องของการกลับมานอนให้เป็นเวลา แล้วก็นอนให้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราจะทำงานได้ดีเนี่ยคือช่วงที่เรานอนหลับสนิทจะมีการฟื้นฟูร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ ผมจะเน้นเป็นช่วงของ3ทุ่ม4ทุ่มเราจะต้องเริ่มหัดนอนให้ไวขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนอนตี 2ตี 3เนี่ยร่างกายเนี่ยจะมีการปรับสมดุลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และจะส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นพยายามหัดนอนให้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าวันนี้ใครนอนตี 2ลองขยับมาเป็นตี 1 ครึ่งนะครับ ค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของการกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองนะครับ ผมก็จะเน้นว่าเราควรจะกลับมาดูแลเรื่องของอาหารที่เป็นโปรตีนนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับระบบการสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะฮะ โปรตีนของคนวัย 45 ขึ้นไปเนี่ยควรจะเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพนะครับ ใครที่ชอบแบบเนื้อติดมันเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องเริ่มเลี่ยงนะครับ หรือว่าลดปริมาณลงไปนะครับ ลองมาหันมาดูบริโภคเรื่องของโปรตีนจากเนื้อไก่ เนื้อปลานะครับ รวมถึงโปรตีนจากถั่วนะครับ หรือว่านมหรือนมถั่วเหลืองนะครับ หรือว่าใครชอบโยเกิร์ตก็ดีนะครับ เพราะว่า นอกจากจะได้โปรตีนแล้วเนี่ยยังได้จุลินทรีย์สุขภาพที่ดีต่อระบบลำไส้ ซึ่งจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีไปด้วยนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเน้นเรื่องของผักผลไม้นะครับที่จะมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่ช่วยเสริมสร้าง การซ่อมแซมร่างกายนะรวมถึงเรื่องของการเคลียร์สารพิษในร่างกายนะเพราะว่าในผักผลไม้เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มผลไม้ที่มีสีเข้มๆอย่างกลุ่มเบอร์รี่เนี่ยนะครับก็จะมี antioxidant อยู่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างราสเบอร์รี่นะบลูเบอร์รี่นะครับอย่างของผลไม้ไทยๆก็อย่างเป็นพวกหม่อนอะไรเงี้ยนะครับแต่งานวิจัยของต่างประเทศเขาก็มีบอกว่า maqui berry ซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นของประเทศชิลีนะครับจะมีสาร antioxidant ที่ชื่อว่า delphinidin หรือว่าเรียกย่อๆว่าสารดีๆเนี่ยนะครับซึ่งมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับเรียกว่าเป็นราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเลยทีเดียวนะครับจะบอกอย่างนี้ครับว่าคนวัย 45 ขึ้นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากวัยหนุ่มสาวก็คือเรื่องของระบบการย่อยและการดูดซึมสารอาหารนะครับ ถามว่าช่วยอะไรตรงนี้ได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเรื่องของการดูดซึมสารอาหารเนี่ยคุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการเคี้ยวอาหารให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับ จะเป็นการช่วยเรื่องของระบบการย่อยการดูดซึมได้ดีขึ้นอย่างหนึ่งนะ แต่ละหลายคนบอกว่าอาจจะไม่พอนะครับ ก็ลองหาเป็นพวกวิตามินเสริมนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับที่มีการสกัดสาร antioxidant จากผักผลไม้อะไรเข้ามานะครับ ก็จะช่วยเพิ่มเรื่องการดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อเสริมภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรงนะครับ เราก็จะเป็นผู้สูงวัยที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกับชีวิต แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับคนรอบข้างครับ